ได้เรื่องแน่ สวยครับไหล นี่ไง เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป มารัวเกิน นี่ไงฟึบ ฟึบ นี่ไงไหล ไหลถึงพรุ่งนี้เช้าอ่ะแบบนี้ ไหลถึงพรุ่งนี้เช้าอ่ะพูดเลย มาอีรอบเนี้ยไหลถึงพรุ่งนี้เช้าแน่นอน เฮ้ย โอเคโอเคจบฮะ โอเควันนี้จบ ending enjoy โอ้โห ไหลรัวๆชอบจัดแบบนี้โคตรชอบ
คำเตือนไม่เกรงใจใคร คลิปวิดีโอนี้อาจจะมีเนื้อหารุนแรงมากเกินกว่าจะรับได้ เช่น การเล่นแล้วหมดตูด เพราะงั้นอาจเกิดความอันตรายต่อผู้ชมได้ ผู้ชมควรจะเพิ่มอายุตัวเองให้มากกว่า 18 ปี ก่อนรับชมด้วย ที่สำคัญกรุณากดไลค์กดแชร์ก่อนเริ่มดูทุกครั้ง จะดีที่สุด For
โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมช่อง @k Channel @k Slot @k เดินเซไปข้างหน้าและเซไปข้างหลังนะครับก็วันนี้เราอยู่เกม MahjongWay นะครับผมอ่ะก่อนจะรับชมคลิปใดๆของทางช่องเราก็ตามก็แล้วแต่นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องหน่อยนะครับอย่าลืมนะช่อง @k ต้องเป็นสัญลักษณ์รูปนี้เท่านั้นนะครับช่องอื่นเห็นทำมาตอนนี้ค่อนข้างจะเลียนแบบเยอะแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับให้รู้ว่านี่คือช่องจริงนะโอเคมาวันนี้อยู่กับมาจองเวทุน50ก็ คงจะเป็นทุนอื่นนะนอกจากทุนบาท bet บาทอะไรฮะ ทุนมา50จะมาเล่น bet 2 bet 3ก็น่าจะไม่ไหวนะ โอเคฮะวันนี้เทอร์โบเน้นเกมเร็วไปเร็วจบเร็วเป็นยังไงไปดูกันไป ปึ๊บนี่ไง เข้า free game อย่างเร็ว เข้า free game เร็วนะช่วงนี้แต่ว่าเข้าแล้วไม่จ่ายอะไรประเด็นอ่ะ ไป ไป ยัง
两倍。
ยังไม่จ่ายอีกเหรอ ไม่จะจ่ายเลยเหรอ โอ้โห12 บาทจ่ายมาทำไมเนี่ย จ่าย12 บาทจ่ายมาทำไมเนี่ยโอ้โห เอ๊ะเพลงพี่โปโต้พี่ปั๊บโปโต้ลอยมาเลยไม่รู้จะอธิบายยังไง เฮ้ย สรุปแตกนอกดีกว่าถ้าแบบนี้แตกนอกดีกว่าชัวร์แน่นอนฮะ ถ้าแบบนี้แตกนอกดีกว่าชัดเจน ไม่ต้องไปอารมณ์อะไรแล้วแบบเนี้ยแตกนอกชัวร์สุดฮะ ฟึบ ไป ไป ไหลสวย เนี่ยถ้าไหลแบบเนี้ย แบบนี้ free game ไม่ต้องก็ได้หรอกถ้าจะจ่ายมา11 บาท12 บาทเมื่อกี้เอาแบบนี้ก็ได้ฮะจบไป นี่ไงเข้าฟรี bet 2ฮะ มา เข้าฟรีทุก bet แน่นอน มั้ง อือหือ อือหือ ไป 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 เงียบ เงียบ เงียบจังเว้ย free game อะ free game เงียบแบบนี้ไปไหลนอกก็ได้มั้ง นี่ไง ต้องให้ด่าก่อนใช่ไหม ต้องให้ด่าก่อนใช่ไหมถึงจะมา70 99 บาทเนี่ย โอเค ต้องให้ด่าก่อน ไม่ด่าไม่ดีขึ้นเลยไม่ตบไม่ตีไม่ด่าไม่ดีขึ้นเลย โอเคไปครับสวย ไป107 บาท โอเคฮะก็ถือว่าไม่แย่นะ มันไม่แย่107 บาท107 บาทสำหรับ bet 2อะนะ ก็ถึงจะไม่ค่อยได้ดีมากแต่ก็ไม่แย่อะทบ bet ไปฮะ bet 4ปึ๊บ ปึ๊บ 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 โอเคครับสวย สวย โอเค96 บาท ได้เท่ากับ free game เลยอีก3 บาทเท่ากับ free game เมื่อกี้แล้วโอ้โหไอ้บ้า bet เสียนะโอเค ว่าไม่ได้ด้วย เมื่อกี้ bet 2อันนี้ bet 4มันก็ต้องจ่ายเยอะกว่าอยู่แล้วปะ โอ้โหวาย เห็นวายแล้วช้ำว่ะ สวยครับไหล นี่ไงเข้า free bet 4สวยครับผม เมื่อกี้ free bet 2รอบนี้ free bet 4มา ขอคุ้มคุ้ม คุ้มคุ้มแบบจบๆเลยได้ปะ แบบจบเลยอะ แบบจบแบบไม่ต้องทำอะไรต่อเงี้ยได้ไหม มีไหมมีไหม แบบจบไปเลยอะ โอเค ไหลลงมาสวย เพิ่งจ่ายมา42 บาทสำหรับ bet 4สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆฮะ แหลม free game รอบแรก12 บาท free game รอบนี้40 บาท bet 5อัดไป เห็นเราปลื้มนะ ปลื้มกับผีมาดิ ไปฮะ นี่ไงเต็มหน้าเต็มตาไปเต็มหน้าเต็มตาไป โอเคเต็มหน้าเต็มตาไปอย่างนี้ค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อยฮะ ถ่ายเต็มหน้าเต็มตาแบบนี้ค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อยนะ จ่ายอะไรมาก็ไม่รู้ ไป ฟึบ โอเคครับ125ฮึบ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยโอเค200เต็มหน้ามาเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะจังหวะนี้241 บาทเฮ้ย ดอกเมื่อกี้ไหลเอาเรื่องจัดโคตรชอบเลยฮะดอกไหลเมื่อกี้ชอบจัดจัด ไปจังหวะนี้ต้องทบใส่ สัก10 ทีแล้วกัน1 เฮ้ย เฮ้ย ว่าจะหมุนสัก10 ทีแต่ทบเบ็ดเอาเรื่องอยู่นะ โอเค เฮ้ย ทบเบ็ดเอาเรื่องจัดๆอ่ะได้อยู่ ถ้าทบเบ็ดแบบนี้แล้วมาแบบนี้ก็คือได้ฮะ ได้เรื่องแน่ ได้เรื่องแน่ สวยครับไหล นี่ไง เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป มารัวเกิน นี่ไงฟึบ ฟึบ นี่ไงไหล ไหลถึงพรุ่งนี้เช้าอ่ะแบบนี้ ไหลถึงพรุ่งนี้เช้าอ่ะพูดเลย มาอีรอบเนี้ยไหลถึงพรุ่งนี้เช้าแน่นอน เฮ้ย โอเคโอเคจบฮะ โอเควันนี้จบ ending enjoy โอ้โห ไหลรัวๆชอบจัดแบบนี้โคตรชอบเลย โอเค โอ้โห นานๆทีได้เล่นแล้วแบบไหลอย่างเงี้ยโอ้โหโคตรชอบครับชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์ sub ให้ผมด้วยแล้วผมโอ้โหมีความสุขกับการเล่นแล้วมันไหลอย่างนี้มากๆเลยอ่ะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ